ทำมา ทำทำ ถ้ากินผักไม่เอาผักออก
ที่ เอาผักออกก่อนเหรอ รีวิวอะไรครับ
จะมารีวิวไอติมโอริโอด้วยนะ
ไอติมโอริโอด้วยครับ โอเค
เราไม่แกะดูดังเดียวเลย
เดี๋ยวเราไปแกะดูกันนะอ่า
ว่าจะมีไก่ใหญ่เปล่า
โอเค แกะไม่ได้ต้องให้ป๊าป๊าแกะอีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล่องกล้องก่อน อุ้ย
ที่น้ำก็ตุด
อ่า อ่ะ นี่ แกะกันครับ
แกะให้ออก
นี่ ดูซิว่าเหมือนในรูปหรือเปล่า เหมือนไหมครับ แทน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 อู้ เหมือนเลย โอ้โห
ป๊าเถอะ
อาจิโน่กิน กัดเป็นหรือเปล่า ฟันไม่ดีนะน่ะ อร่อยปะครับ หืม หันหน้ามาทางนี้หน่อยลูก หันหน้ามาทางนี้หน่อย อร่อยไหม กัดไม่ออก <laughs> กัด กัดไม่ออก ไอติมโอริโอกัดไม่ออกครับ นี่ ขอดูเนื้อโอริโอหน่อย นี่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 อร่อยปะอร่อยไหมลูก ป๊าป๊าอยากกินจังเลยนะ ได้ปะ
ใช่
ใช่ หัวฟูเป็นป๊าป๊าเลยว่ะโน่ เมื่อกี้เต้นมากจัด
ยืมก่อน
เมื่อกี้เต้นเพลงอะไรมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ฉันชอบ
อ๋อ Head Shoulder Knees and Toe โอเค อืมเอามาอร่อยครับอร่อย เย็นไหม
อืม
เย็น
อะไรมือเย็น
เย็นมือเย็นจะกินหมดไหมวันนี้ลูก หมดกินกินไม่หมดเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่หมด
โอเคไหม
โอเค
โอเค ดูที่ว่าจีโน่จะกินหมดไหมวันนี้ ไม่ต้องกินเยอะนะลูกเดี๋ยวไม่สบาย กินเยอะมันเย็นครับอากาศเย็นๆด้วย
นมใหญ่
มันมีครีม ครีมผสมโอริโอไงลูก ข้างนอกเป็นช็อกโกแลต กินต้องไม่มีเสียงนะครับ <laughs> กินต้องไม่มีเสียงนะ โอเค ค่อยๆกินลูกไม่ต้องรีบเดี๋ยวไม่สบาย โอเคไหม
คือ
เก่งมาก กินไม่หมดก็อิ่มก็พอนะลูก
อืม
อร่อยไหมลูก
อืม มีครีมโอริโอ
มีอะไรนะ
ครีมโอริโอ
เออ มันมีครีมโอริโอด้วยสีขาวๆอ่ะ
ช็อกโกแลตด้วย
<coughs> อืมช็อกโกแลตอยู่ด้านนอก เดี๋ยวพ่อรีวิววันนี้ต่อเลยได้ไหม
ใหญ่
<laughs> หืมไหลเหรอ ไหลแล้ว ไหลเปื้อนมือเปล่า
เปิด
เพื่อน อ้าว เปื้อนมือเดี๋ยว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาทิชชู่มาให้ เดี๋ยวเราเอาทิชชู่มาให้ ป๊าป๊าก็จะกิน อะไรเนี่ย ช็อกโกแลตปั่นต่อเลยแล้วกัน
เพื่อน
เพื่อนแล้ว เพื่อนเราต้องบอกแม่ไงลูก บอกแม่ไงลูก
แม่
บอกแม่ไง ให้แม่เอาอะไรมาให้อะ
เอาทิชชู่มา
ดังๆ แม่ไม่ได้ยิน
เอาทิชชู่มาดิ
<laughs> เรียกแม่ดิ
แม่ แม่ เอาทิชชู่มาด้วย
ขอบคุณครับแม่ด้วย
Thank you ยัง
Thank you.
ข้างล่างเช็ดด้วย
แม่เอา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 วันนี้ไปเก็บ วันนี้ไปวันนี้
อ่ะใส่ถุงไว้ก่อนใส่ถุงไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวกินใหม่
ใส่ถุงใส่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 
ใส่กล่องไว้ก่อนเดี๋ยวกินใหม่ครับ อิ่มแล้ว จีโน่อิ่มยังลูก เดี๋ยวกินใหม่เนาะ อ่ะกินช็อกโกแลตปั่นต่อ กินทั้งวัน
วันไม่ใช่บัตร
ไง
<laughs> มีนมเปรี้ยวกินอีกไหมล่ะนมเปรี้ยวลูก
น้ำเปรี้ยว
กินไหมเนี่ย
กิน
กินนมเปรี้ยวด้วยเหรอ อ่ะโอเคเดี๋ยวเอานมเปรี้ยวให้
เอาวัดโอเค
กินนมเปรี้ยวแล้วท้องจะได้ไม่ผูกครับ กินนมเปรี้ยวแล้วท้องไม่ผูก มีจุลินทรีย์ช่วยในการขับถ่ายเปรี้ยวเปล่าเปรี้ยว
เปรี้ยว
<laughs> จะทำหน้าเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวจริง <laughs> ค่อยๆกินลูก เปรี้ยวจริงหรือเปรี้ยวหลอก
เปรี้ยวหลอด
เปรี้ยวหลอก <laughs> เดี๋ยวพ่อขอกินอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวสำลักนะ ค่อยๆกินไม่ต้องรีบลูก หืม ห้ามเลยนะอายเขานะ โอ้ย กินจะมีเสียงดิ
เย็บ เย็บเย็บเย็บ
เปียก กินยังไงให้เปียก
<laughs>
หลอดหักแล้วดิ ใช่ไหม
นอนค่ะ
หลอดหักแล้วดิ โอเค ป๊าป๊าว่าบ๊ายบายกันดีกว่า บ๊ายบา
บาย
ย เจอกันใหม่ครับ